สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอย ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะกันอีกนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะคะ ย้อนไปดูแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะ พร้อมกับผลการออกหวยฮานอยนะคะ สรุปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เข้าทั้งหมด 3 ฮานอยนะ ก็ฮานอยแรกเลยนะคะ มาดูกันก่อนเนาะ เข้าฮานอยแรกก่อนคือฮานอยพิเศษค่ะ ฮานอยพิเศษ บนออก 877 ล่างออก 68 แอดที่เน้นวิ่งรูด 7 กับ 4 นะคะ บนมาเลยค่ะ บนออกเบิ้ล ขออภัยนะคะ บนออกเบิ้ลนะคะ มา 7 2 ตัวก็ออกเบิ้ลนะ ก็เข้าวิ่งรูดนำก่อนเลยค่ะ วิ่งรูด 7 วิ่งรูด 7 มาตัวเด่นนะคะ ส่วนเจาะ แอดจะไม่เจาะเลขเบิ้ลนะ มันก็จะไปรวมอยู่ในตัวรูดนะคะ ก็เข้าวิ่งรูดนะ เข้าวิ่งรูดนะคะ ล่าง 68 ไม่เข้าเด้อ ส่วนเจาะไม่แตกนะ เพราะว่าแอดจะไม่เจาะเบิ้ลนะคะ สรุปแล้วแนวทางหวยฮานอยเมื่อวาน แนวทางฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้นะคะ เข้าวิ่งรูดบนค่ะ ออก 77 ใครตามวิ่งรูดบนนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อไปฮานอยที่เข้านะ เข้าฮานอยปกติค่ะ ฮานอยที่2ฮานอยปกตินะ ฮานอยปกติบนออก 701 ล่างออก 12 วิ่ง 8 กับ 7 นะคะ แอดที่เน้น 7 มาค่ะ มาหลักร้อยบน ก็เข้าวิ่งตัวรองก่อนค่ะ ส่วนรูดไม่ได้นะคะ อยู่ในตำแหน่งที่รูดไม่ได้ อยู่ในตำแหน่งหลักร้อยเฉพาะวิ่งอย่างเดียว ส่วนเจาะก็จะไม่มีเข้ามานะ ก็เข้าแค่วิ่งอย่างเดียวนะคะ ส่วนล่าง 12 ไม่เข้าค่ะ ฮานอยปกติเข้าวิ่งบนค่ะ มา 7 วิ่ง 7 บนมาอยู่หลักร้อยนะคะ หากใครตาม แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เลขเจาะไม่เข้านะ ส่วนอีกฮานอยหนึ่งนะคะที่เข้านะ ก็คือฮานอย VIP ค่ะ อยู่ด้านหลัง ฮานอย VIP ฮานอย VIP ก็เข้านะคะ มาดูกันว่าเข้าตรงไหน เข้าบนหรือล่างนะคะ บนออก 116 ล่างออก 46 วิ่งรูด4กับ1นะคะ บนมี1ติดมา1มาทั้ง2ตัวเลยก็เข้าวิ่ง ก่อนค่ะ เข้าวิ่งด้วยแล้วก็เข้ารูดด้วย1มาอยู่หลักร้อยก็เข้าวิ่งมาอยู่หลักสิบก็เข้ารูดได้นะคะ เข้าทั้งวิ่งทั้งรูด1มาก่อนค่ะ มาตัวรอง มาดูเจาะค่ะ เจาะชุดรองนะคะ16มาตัวตรงเลยค่ะ เจาะเราแตก16ด้วยนะคะ ก็เข้าวิ่งรูดแล้วก็เจาะ บนนะคะ ส่วนล่าง46มี4ติดมา ก็เข้าวิ่งรูด4ค่ะ มาตัวเด่นนะคะ ส่วนเจาะ แอดก็เจาะชุดเด่นไว้46ด้วยเช่นกัน เข้าวิ่งรูดเจาะ ใครตามฮานอย VIP เนี่ย เด้งบนล่างเลยนะคะ มาบนล่างเลยนะ แถมเจาะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างด้วยค่ะ วิ่งรูดก็เข้าบนล่างเลย เจาะก็เข้าบนล่างด้วยเช่นกันค่ะ เจาะเราแตกนะคะ บนแตก16ล่างแตก46นะคะ ใครตามมาถึงฮานอย VIP ก็โชคดีนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดได้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ สรุปก็เข้าทั้งหมด3ฮานอยที่แอดได้ นำมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรา ไปรับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยแรกก่อนนะคะฮานอยเฉพาะกิจนะ งวดวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ มาดูตัวเด่นตัวรองกันค่ะ แอดให้ เด่น 4 ค่ะ รอง 3 วิ่งรูด 4 กับ 3 นะคะ มาดูชุดเจาะทั้งหมด 8 ชุดกันค่ะ ชุดเจาะ 8 ชุดนะคะ มีชุดเด่นมี 4 ชุด มี 41 43 46 และ 48 ค่ะ ชุดรองมี 31 36 37 และ 39 ค่ะ เจาะ 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ 4 ชุดเท่านั้น เอ้ย 2 ชุดเท่านั้นค่ะ ขออภัยนะคะพูดผิดแอดชอบ46และ37ค่ะ ใครชอบน้อยชุดก็ตามแอดนะคะเพียง2ชุดเท่านั้นหากไม่ชอบก็จัดไปเลยค่ะเจาะ8ชุดนะคะเลือกตัวที่เราชอบได้นะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อวิ่ง4รูด4วิ่ง3รูด3ค่ะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจนะคะฮานอยแรกนะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอย พิเศษกันต่อนะคะ มาดูตัวเด่นตัวรองกันค่ะแอดให้เลขอะไร ตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่น2ตัวรองค่ะ รอง4วิ่งรูด2กับ4นะคะ2กับ4เป็นหลักนะมาดูชุดเจาะ8ชุดกันค่ะ ชุดเจาะ8ชุดนะคะชุดเด่นมี21 24 26และ28ค่ะชุดรองนะคะมี41 46 41 45 46และ47ค่ะ รวมเจาะ8ชุดนะคะแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้2ชุดนะคะ ชอบ24ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะชอบ47ค่ะ หากใครชอบตามแอดก็จัดไปเด้อหากไม่ชอบก็เจาะ8ชุดได้เลยนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะวิ่ง2รูด2วิ่ง4รูด4ค่ะนี่คือแนวทางหวยฮานอยพิเศษฮานอยที่2นะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยปกติกันต่อค่ะ มาดูตัวเด่นตัวรองกันค่ะตัวเด่นแอดให้ เด่น8ค่ะ ตัวรองนะคะ รอง3ค่ะ วิ่งรูด8กับ3นะคะมาดูเจาะ8ชุดกันนะคะ เจาะ8ชุดนะคะชุดเด่นมี82 83 86และ87ค่ะส่วนชุดรองนะคะมี32 35 36และ37ค่ะรวมเจาะทั้งหมด8ชุดนะคะเดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชอบ 86 ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะ ชอบ 37 ค่ะ 2 ชุดนี้นะคะ หากใครไม่ชอบเจาะ 8 ชุดได้เลยค่ะ เลือกตัวที่เราชอบเป็นพิเศษก็ได้นะคะ เลขเจาะนะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อ วิ่ง 8 รูด 8 วิ่ง 3 รูด 3 ค่ะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยปกติ แนวทางที่ 3 นะคะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอย VIP ฮานอยสุดท้ายของวันนี้กันต่อนะคะ มาดูตัวเด่นตัวรองค่ะ ตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่น 8 ค่ะ ตัวรอง รอง 0 นะคะ เด่น 8 รอง 0 ค่ะ วิ่งรูดนะคะ มาดูชุดเจาะ 8 ชุดกันค่ะ ชุดเจาะนะคะ ชุดเด่นมี 80 82 84 86 ชุดรองนะคะ มี 02 04 06 และ 07 ค่ะ รวม 8 ชุดเจาะนะคะ แต่แอดเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชอบ 82 ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะ ชอบ 06 ค่ะ หากใครชอบตามแอดก็ 2 ชุดนี้นะคะ หากใครไม่ชอบก็เจาะ 8 ชุดไปเลยค่ะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 8 รูด 8 วิ่ง 0 รูด 0 เด้อ ก็เป็นแนวทางหวยฮานอย VIP ฮานอยที่ 4 นะคะ ครบหมดแล้วนะคะ แอดก็วางแนวทางหวยฮานอยทั้ง 4 ฮานอยครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ อย่าลืมนะคะ หากใครชอบเจาะ อย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะคะ ส่วนใครชอบวิ่งอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา หากใครชอบรูด ก็รูดได้ค่ะ แต่แอดก็ขอเน้นนิดนึงนะ ฝากไว้นิดนึงก็คือ อยากให้ติดวิ่งบนไว้บ้างค่ะ เผื่อบางครั้งตัวเลขที่แอดวางไว้ให้นะคะ เลขวิ่งเลขรูดเนี่ยค่ะ เผื่อมันกระเด็นไปอยู่หลักร้อยบนนะคะ เหมือนที่ผ่านมามันก็เคยไปอยู่หลักร้อยบนมาแล้วนะคะ บางฮานอยนะ แอดก็เน้นตรงนี้เป็นพิเศษหน่อยนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ แนวทางย่อมมีเข้าไม่หลุดได้เสมอนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งเด้อ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ควรจัดแบบเบาๆนะคะ อย่าทำอะไรเกินตัวและอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ แอดก็ไม่ขอสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายและการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อ หากใครไม่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ แอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ หากใครอยากจะรับชมคลิปหวยฮานอยย้อนหลัง ก็ไปรับชมได้ที่ playlist นะคะ ทั้งหมดอยู่ใน playlist ค่ะ แนวทางทั้งหมดนะ รวมถึงแนวทางหวยฮานอยแนวทางหวยอื่นๆด้วยค่ะ ก็อยู่ใน playlist ด้วยเช่นกันค่ะ ก็รอลุ้นรอฟังผลกันนะคะว่าแนวทางทั้ง 4 ฮานอยของแอดที่วางไว้ให้วันนี้จะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยๆ ปังๆ กันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะ คลิปต่อไปก็จะเป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ